ยอมแยกนอน เขตต์ ฐานทัพควงภรรยาแนทไปออกรายการคุยแซบโชว์ที่แพร่ภาพทางช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมเปิดใจว่าก่อนจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างทุกวันนี้ฝ่ายชายมีผู้หญิงคุยด้วยหลายคนขณะตอนตกลงจะแต่งงานแล้ว ก็ยังมี ตอนนั้นผู้หญิงโพสต์ไม่เห็นหน้ามีแต่ภาพจับมือเราก็จำได้ว่าแฟนเรามือเป็นยังไงแนทกล่าวอย่างไรก็ดีหลังแต่งแล้วไม่มีปัญหานี้อีก ทั้งนี้เขตกล่าวว่าในความเห็นตนผู้ชายกับความเจ้าชู้เป็นเรื่องปกติเขาเองทุกวันนี้ก็ยังชอบมองผู้หญิงสวยแต่รู้ตัวว่ามีลูกมีภรรยาแล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากการมอง เมื่อพิธีกรถามถึงเรื่องที่มีข่าวว่าช่วงที่คบกันใหม่ๆมีหลายคนทายว่าจะไม่รอดสามเดือนทั้งคู่ก็ยิ้มแล้วว่าเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ได้สนใจและไม่โกรธเพราะคนที่พูดเป็นคนนอกไม่รู้รายละเอียด เขตยังบอกด้วยว่าสิ่งที่คนนอกไม่รู้คือตนประทับใจแนทมากตั้งแต่เจอกันครั้งแรกขณะที่แนทบอกว่าเธอก็รู้สึกเช่นกันอย่างไรก็ตามยอมรับว่าที่ผ่านมาทะเลาะกันหลายครั้งจากเรื่องหลายเรื่องหนึ่งในนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตคู่จิ้น อันนี้เป็นทางแนทมากกว่าพี่เขตเขาไม่อะไรหรอกแนทบอก แล้วว่านี่เป็นปัญหาของคนที่มีแฟนเป็นดารามันจะหลีกหนีไม่ได้ทุกอย่างมันเห็นในสื่ออยู่ทั่วไปไปไหนไม่ได้แนทก็นอยเพราะเป็นคนคิดมาก เคยมีครั้งหนึ่งตอนนั้นคุยกันได้ไม่ถึงเดือนพี่เขตเคยบอกแนทว่าไม่มีวันที่จะรักแนทได้มากกว่า เรื่องนี้เขตอธิบายว่าที่พูดเช่นนั้นเพราะเขาเห็นว่าคนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ความประทับใจและความทรงจำของคนคนหนึ่งมันจะคงอยู่ตลอดไปนี่คือสิ่งใหม่ ที่เข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ใหม่เริ่มต้นใหม่วันหนึ่งมันจะเป็นยังไงไม่รู้ณเวลานั้นที่พูดคำนี้ออกไปแต่ว่าวันนี้ตอบเลยว่าผมตัดสินใจไม่ผิด นอกจากเรื่องนี้ทั้งคู่ยังบอกว่าเคยทะเลาะกันถึงขั้นภรรยาจะขอหย่า โดยเขตเล่าว่าคืนหนึ่งที่ทะเลาะกันเขาก็แยกไปนอนห้องอื่น แต่พายอหลัดงอเกอดับเปลี่ยอนอใจย้ายยอกอและบอไปนออนอในเดอมอซึ่งงอปกติเวลานออนอเขาจะล้อคอห้องอวันนั้นพอเข้าห้องได้ก็ล็อก ตีห้ารู้สึกตัวหันมาจะกอดจะงอเฮ้ยมีหายเปิดประตูลงไปข้างล่างมีนอนตรงโซฟาซึ่งผมไม่รู้เลยตอนเข้าไปไม่ได้เปิดไฟก็นึกว่าเขานอนอยู่ในห้องแล้ว ขณะแนทบอกตอนที่เขตล็อกห้องตนยังอยู่ข้างนอกและรู้สึกเสียใจมาก แนทเคยพูดกับพี่เขตว่าคนรักกันเขาจะไม่ทำร้ายกันโดยตั้งใจไม่ว่าจะร่างกายจิตใจหรืออะไรก็ตามแต่นี่เป็นการทำร้ายกันอย่างรุนแรงมาก ครั้นเมื่อพิธีกรถามว่าทำไมถึงไม่เขาเรียก เธอก็ว่าเขาไม่ได้เพราะตอนนั้นดราม่าอยู่จากนั้นก็หัวเราะถึงตอนนี้ทั้งคู่บอกว่าไม่ค่อยได้ทะเลาะกันแล้ว ถ้ามีก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ทั้งนี้เขตบอกว่าสำหรับเขาเคล็ดลับในการอยู่ด้วยกันคือต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ขณะที่แนทบอกว่าเธอพยายามจะทำตัวเองให้เป็นบ้านของเขา ถ้าเราเป็นบ้านที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเขาก็กลับบ้านคุณไม่ต้องไปวิ่งตามไม่ต้องไปสู้รบปรบมือกับใครเพราะสุดท้ายเขาจะกลับมาอยู่กับคุณเอง